นงนาถภูบดินทร์เคียงธานินถิ่นสยาม ทานทิพย์พระไทยงามจริยายิ่งราวัณ องค์เจ้าสุธิดาพราวสง่านิจนิรันดร์ ทรงพระเกษมสันทะทรงอยู่คู่ภากร ประนตเทพทุกทิศ โปรยพิสิทธิ์มธุสรแซ่ซ้องพระชัยพรพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้านายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดพร้อมด้วยข้าราชการตุลาการทหารตำรวจพลเรือนและประสบนิกรชาวตราดทุกหมู่เหล่า